เกือบทุกคนเข้าใจเรื่องเงินผิดมาตลอด โดยเฉพาะเด็กๆ แต่นี่คือความจริง หลายคนคิดว่าเงินแค่กดจากตู้ ATM หรือปรากฏขึ้นมาเอง นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเด็กๆถึงไม่เห็นค่า ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไง แล้วมันยากแค่ไหนกว่าจะได้มาทำให้ใช้จ่ายโดยไม่คิด ความจริงคือ เงินทุกบาทที่เรามีไม่ได้ลอยมาจากฟ้า ไม่ได้งอกจากต้นไม้ และไม่ได้ผุดมาจากตู้ ATM แต่มาจากการทำงาน มาจากหยาดเหงื่อแรงกาย จากทักษะและเวลาที่ผู้ใหญ่ทุกคนใช้แลกมา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่คุณ หรือใครก็ตามที่กำลังทำงาน พวกเขากำลังแลกเปลี่ยนความสามารถและเวลาเพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่า แล้วจึงได้รับเงินเป็นสิ่งตอบแทน เงินคือสัญลักษณ์ของคุณค่าที่เราสร้างขึ้นนั่นเอง ดังนั้น ครั้งหน้าถ้าเห็นใครทำงานหนัก จงรู้ไว้ นั่นแหละคือบ่อเกิดของเงินที่แท้จริง คุณคิดว่าอะไรคืองานแรกที่ลูกควรเรียนรู้เรื่องเงิน คอมเมนต์มาแชร์กัน